อ่ะ <coughs> มาถึงแล้วครับ วีระคาร์เซอร์วิส โฟล์ค คาราเวล ยกมาจากพัทยานะครับ มาถึงแล้ว โฟล์ค คาราเวลนะครับ มาจากพัทยา อาการเกียร์ออโต้ เข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลัง เราจัดการดูแลให้ครับ วีระคาร์เซอร์วิส อ่ะวีระคาร์เซอร์วิสครับ โฟล์ค คาราเวลยกมาจากพัทยานะครับรับตัวมาถึงแล้วนะครับ อันนี้ ที สี่ นะครับ อันนี้มาถึงแล้ว อ่าสวัสดี อ่าลงเลยลงเลย โฟล์ค คาราเวลนะครับ จากพัทยา อาการ เข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ จะดูแลให้ครับ โฟล์ค คาราเวลทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกปีนะครับเกียร์ออโต้ อาการเข้าเกียร์แล้ว ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะ รับซ่อมครับ ทุกอาการนะทุกรุ่นทุกปี วีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ สนใจซ่อมเกียร์ออโต้นะครับโฟล์ค คาราเวลทุกรุ่นนะทุกทีนะครับ ซ่อมได้นะครับ ที สี่ ที ห้า ที หก นะครับ